ลิเดียและแมทธิวสวีทหวานท้องสี่มาแน่ อ้อนขอลูกคนที่สี่ ลูก 3 สามียังหลงหนัก อ้อนขอลูกอีกคน ลิเดียและแมทธิวสวีทหวานไม่สนคนมองท้องสี่มาแน่ เติมความหวานให้กันอยู่บ่อยๆสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มแมทธิวดีนกับคุณแม่ลูกอ่อนลิเดีย ซึ่งกำเนิดน้องดีออนไปเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดทางด้านหนุ่มแมทธิวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพช็อตเด็ดของลิเดียที่สวีทหวานกับสามีสุดๆผ่านทางบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัว จนแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่มีลูกคนที่สี่พร้อมแนบแคปชั่นแปลเนื้อเพลงสุดฮาครอบครัวสุขสันต์ลิเดียและแมทธิวดีน สมาชิกตัวน้อย 3 คนแฮปปี้ดี คุณแม่ลิเดียขอ say no ไม่มีต่อเตรียมปิดอู่ เรื่องการทำหมันค่อยว่ากันโฟกัสเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ให้ใช้ชีวิตวัยเด็กเต็มที่ ส่วนคุณพ่อที่ยังฮอตอยู่ก็ยอมรับแต่โดยดี 3 คนแฮปปี้ดีผมเป็นลูกคนเดียว อยากมีสมาชิกหลายๆคน ถ้าจะมีคนที่สี่ต้องขึ้นอยู่ที่เขาวงเล็บเรื่องทำหมัน ไว้คุยกันอีกทีว่าจะเอายังไงกันต่อ